ลาวันนี้มาทำงานนะ
นั่นไอ้ประยุทธ์นี่นะ
อ่า
แกมานี่เลย
ทำไมล่ะ
เฮ้ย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 ยี่ย
ได
นี่แน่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 
้ ได้ เอาอย่างนี้ใช่ไหมนี่แน่
อ่า
อ่า
แกคิดว่าแกเหรอนะนี่แน่
นี่แน่ได้เลยนี่แน่
อ่า
นี่แน่สลบไปซะ
ทำไมได้อย่างนี้
เลยนี่แน่
อ่า
อ่าแตกหนึ่ง
ไอ้ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะฉันเกิดมาใหม่
เฮ้ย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 เป็นบ้าได้ยังไงวะ
แกตาย แกเจอ เคาะขวานของฉัน
ฉันก็มีขวานกัน นี่เนี่ย
แกเอาขวานมาให้ฉันหนึ่ง
เอามันนี่
นี่แน่ แกตาย
โอ้ยเออ
อืมอืม
เอ้ยเอาไงวะ อ้าวโอ้ยนี่เด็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  เอ๊ะ โลลาลาวันนี้มาทำงาน เออโดนเฮ้ย
ไอ้ ฉันคือกลุ่มผู้ชุมนุม
นี่ประชาชนเหรอ
ฉันจะใช้ไม้เบสบอลทุบ
โอ้ เล่นแรงมากเลยนั่นดิแก
อืมแล้วไงล่ะ
แกชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อจอห์นนี่
เออจอห์นฉันชื่อลุงตู่
ตายซะ นี่แน่นี่แน่
เออนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่นะ หายไป อ๋อไปฆ่าคนได้แล้วคนหนึ่งมันมาซ่าเองเนอะ ลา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 
ไม่
ผู้ชุมนุมอีกแล้วเหรอ
ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้มาแค่คนเดียวใช่ใช่ฉันมาสองคน
เออ เออ
พวกเรา ฉันแนะนำตัวก่อนฉันชื่อ
เออ
สตีฟ ส่วนฉันชื่อ ชีสอ้าวแล้วแกจะจับหัวฉันทำไมเนี่ยเจ้าชีส ฉันไม่รู้อ่ะสตีฟ วันนี้พวกเราสองคนกะจะมาฆ่าแกพวกว่าแกทำงานไม่ดี
เออ ไอ้พูดมาก เฮ้ยพูดมากนี่มันพูดมากเกินไปแล้วนะแกเนี่ย นี่
โอ้ประยุทธ์ทำอะไรเนี่ย ถามว่าทำอะไรเหรอ
นี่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  นี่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  นี่เสร็จ ให้แฮกเกอร์เสร็จมาให้เลย เออ ฮ่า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  ถึงเวลาตายของแกแล้ว ฮ่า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  ฮ่า
ว้าว ว้าว
มากันเป็นพักขโยงเลยนะแกนี่ดิ เออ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  อีกข้างคือฟ้าไฟ เออฮะ ฉันฆ่าคนไปกี่คนแล้วเนี่ยมีแต่ศพคนเลย
เฮ้ยแกตายแน่ไอ้ประยุทธ์ดิ
เฮ้ยรู้จักประยุทธ์เปล่านี่หักแน่
ประยุทธ์ โคแหลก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 
หลักเดิมละ อ๋อ
ไอ้พลเอกประยุทธ์จะทำอะไรดีเนี่ย
เออไปเดินเล่นนอกกลุ่มดีไหม
ก็น่ามันก็น่าจะใช้ได้อยู่แหละแต่มันอันตรายไหมเนี่ย
ไม่อันตรายหรอกนะตามมาเถอะ ฮ่า
ให้พวกเราไม่ยอมหรอกเว้ย
เฮ้ยไม่ยอมมึงเหรอมันดิสิ
แค่ประยุทธ์คนหนึ่งกูจะไม่ยอมแพ้ตาย
ได้ นี่แน่ ฮะ
ไอ้ นี่นี่
นี่แน่
อ้าสลบเลย
ก็ ลูกๆก็สรุปกันแหละ เออ ลูกน้องตายแล้ว
เฮ้ยลูกตู่หายไปไหน โอ้ลุงตู่น่าจะกลับบ้านไปกินข้าวแล้วนะ คิดว่าฉันจะยอมแพ้หรือไง
นี่เด็
อืมตายตาย
ตายหมดฉันเด็กนี่จับมาตายโอ้ ว้า
ไม่ตายเลย เออประชาชนตายโดยเรียงหมดเลยเว้ย
ตาย ดู ทีนี้ก็ อี
พลเอกประยุทธ์ออกมาอีกครั้ง
ลุงประยุทธ์หายไปไหนแล้วเนี่ย
ลุงประยุทธ์มาอีกแล้ว
อิว ประยุทธ์อะไรไม่มีไม่ใส่กางเกงเลย
ลุงตู่ ลุงตู่เวอร์ชันเล่นพับจี ลุงตู่เวอร์ชันเล่นพับจี
ฮ่าฮ่าเล่นพับจีดีกว่าวันนี้ดูไม่ไม่เล่นพับจีตรงนี้เอ้ย
เออ
อืม โอ้โห
ไอ้ พ่อกันทีนะฉันไม่ยอมแพ้แกหรอกนะ
ฉันก็ไม่ยอมแพ้แกเหมือนกัน อันนี้เนี่ย ได้ นี่แน่อืม
เออ
ตายไปแล้ว
ประยุทธ์โหดเกินแอะ
เย่ อ่า อ่า
โอ้บรรยากาศดี
แล้วก็จะตายอ่ะ ตี รู้สึกว่ามิว
ถือวันนี้คือวันตายของแก โดยที่ฉันจะใช้ระเบิด
บอม
แก แกเตรียมตัวตายได้เลยแกแสบตาแน่ประยุทธ์
ฮะ
นี่แน่เอาไปเลย
อะไรวะ
เออทำไมฉันโดนเองวะเนี่ย เออแสบตาแสบตา
เงยไปยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ เอาดิ
อ้าวประยุทธ์กาจ้า
<laughs> มาถึงที่แล้วหนู
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ทำเลยแปะ
เล่นเล่นเล่นนี่แหละนะสบาย
โอ้ ประยุทธ์ ตอนนี้ข่าวประยุทธ์ก็ได้จบลง